จ้า
ครับผมโอเคนะครับ ก็สวัสดีพี่เนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่า
จ้า
แผนรายได้ของบริษัทยูมีพลัสให้พี่ฟังนะครับว่าได้ยังไงบ้าง ข้อดีของแผนยูมีพลัสนะครับ1พี่เริ่มต้นง่ายนะครับ เริ่มต้นแค่เงิน 2,000 กว่าบาทก็เริ่มต้นได้แล้วนะครับ ข้อที่ 2 มันเป็นแผนแบบ 2 สายงานนะครับ ก็คือ หาคนตั้งใจเรา
อืม
2 คนซ้ายขวาเนี่ยเราก็สำเร็จแล้วนะครับ อันที่ 3 คะแนนที่เราทำนะเขาเก็บไว้ให้เราทั้งปีเลยนะ ไม่ตัดคะแนนเราทิ้งด้วยนะครับ นี่คือข้อดีเนาะสะสมได้นะครับ ข้อที่ 4 คือที่นี่จ่ายง่าย
จ้า
เงื่อนไขน้อย จ่ายเยอะนะครับ เยอะจนทำเป็นอาชีพได้ จ่ายเร็วนะครับ จ่ายทุก 5 วันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เห็นไหมจ่ายง่ายจ่ายเยอะจ่ายเร็วเนี่ยข้อดีของแผนตลาดยูมีพลัสนะ
จ้า
พี่มาดูกันแล้วกันว่ามีกี่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกคือตำแหน่งบรอนซ์ ตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยพี่สมัครด้วยการซื้อสินค้าอะไรก็ได้ให้ได้ครบ
จ้า
300 คะแนน ตำแหน่ง silver คือ 1,000 คะแนนขึ้นไปนะครับตำแหน่ง gold
จ้า
2,500 คะแนนขึ้นไปตำแหน่ง VIP 5,000 คะแนนขึ้นไปนี่สมมติว่าวันนี้พี่เป็นตำแหน่งบรอนซ์แล้ว พี่อยากเป็นตำแหน่ง silver เหรอพี่ก็สะสมครับ ซื้อเพิ่มนะฮะอย่างเช่นมี 300 คะแนนแล้วซื้อเพิ่มอีก 700 คะแนนก็เป็น silver แล้ว พี่สะสมได้ ไปตลอดจนถึง VIP ได้อย่างนี้ดีไหมครับพี่ ดีมันไม่คือมันไม่ต้องกดดันเราด้วยนะครับเขาบริษัทเราเขาไม่
ดี
fix
จ้า
ว่าต้องภายในเดือนนั้นเดือนนี้นะถ้าไม่ได้คุณจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดไปประมาณนี้ไม่ใช่ ของเราเนี่ยสะสมได้นะครับ
จ้า
มาดูรายได้กันนะครับรายได้ข้อแรกคือกำไรขายปลีกนะครับกำไรขายปลีกก็ให้เยอะเลยทีเดียวนะพี่อย่างเช่นตัวอย่างนะยาสีฟันของเราเนี่ย
จ้า
หลอดหนึ่ง210 บาทนะราคาสมาชิกนะพี่ แต่บริษัทจัดโปร2แถม1พี่ก็ไปขายลูกค้าราคาสมาชิก หรือขายมากกว่าราคาสมาชิกก็ได้ พี่ก็ยังได้กำไรใช่ไหมเราก็ยังได้กำไร1หลอดใช่ไหมเพราะว่าเราได้โปรมาอย่างนี้ถูกต้องไหม
จ้า
ทุกอย่างบริษัทจัดโปรให้เราตลอดเลยเห็นไหมยาสีฟันกาแฟอะไรพวกนี้มีโปรตลอด
จ้า
นะครับทำให้เราขายปลีกเราก็ยังได้กำไรนะครับ ข้อที่2นะครับถ้าอยากขยายธุรกิจให้เติบโตมีรายได้เยอะๆมากขึ้น เราก็แนะนำเพื่อนนะครับ พอแนะนำเพื่อนเราก็จะได้โบนัสข้อที่2คือโบนัสค่าแนะนำ โบนัสค่าแนะนำเนี่ย ชั้นลูกนะครับก็คือคนที่พี่แนะนำเองเขาเรียกว่าลูกพี่จะได้ค่าแนะนำ 100% 100% คิดยังไงสมมติว่าวันนี้พี่แนะนำผมพี่แนะนำผมนะผมเป็นลูกของพี่นะ สมมติว่าผมสมัคร300คะแนน พี่จะได้ค่าแนะนำ300 บาท และถ้าผมซื้ออีกล่ะพี่ก็ได้ตลอดไปเลยนะ ในฐานะที่ผมเป็นลูกของพี่เนี่ยผมซื้อเท่าไหร่พี่ได้ตลอดทุกครั้งเลย นะครับตรงนี้ทีนี้ถ้าผมแนะนำต่อนะครับ คนที่ผมแนะนำต่อจะเป็นชั้นหลานของพี่พี่จะได้ 20% นะครับแต่ว่าพี่ต้องเป็นตำแหน่งอะไรครับ silver ก่อนนะถึงจะได้
ตำแหน่งคุณลูก
silver จะได้ชั้นหลาน 20% ตำแหน่งโกได้ชั้นเหลนอีก 10% แล้วก็ตำแหน่ง VIP ก็ได้ชั้นเหลนเพิ่มอีก 10% ด้วย ตำแหน่งโกและ VIP ได้โบนัส 3 ชั้นเห็นไหมทีนี้พอพี่แนะนำคนมาแล้วนะครับ โครงสร้างจะถูกวางแล้วจะทำให้พี่ได้โบนัสข้อที่ 3 อีก คือโบนัส balance ทีม คืออย่างนี้ครับพี่คนที่หนึ่งสมมติว่าวงกลมนี้นะพี่เป็นวงกลมแรกเนาะคนที่หนึ่งวางด้านซ้ายคนที่สองวางด้านขวาเห็นไหม คนที่สามต่อมาวางตัวเองไม่ได้ฮะวางต่อลึกลงไป3ชั้น คือกี่ชั้นแล้วแต่ต่อลึกลงไปซ้ายขวาแบบเนี้ย คือมันต่อข้างซ้ายกับข้างขวาได้เท่านั้นเอง นะครับ เมื่อพี่มีซ้ายกับขวาเกิดขึ้นนะพี่จะได้โบนัส balance ทีม นะฮะ ก็คือได้มีข้างเดียวไม่ได้นะข้างเดียวยังไม่ได้แต่ว่าสะสมรออีกข้างหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าในรอบ5วันนี้มันมีคะแนนเกิดขึ้นด้านซ้าย 10,000 ด้านขวา 20,000 นะครับ ถ้าพี่เป็นบรอนซ์พี่จะได้ 50% ของคะแนน 10,000 นะครับด้านอ่อนนะครับ ก็คือได้ 5,000 บาท แต่ถ้าพี่เป็น silver นะครับ พี่จะได้ 60% ของ 10,000 นะครับก็คือ 6,000 บาท ถ้าเป็น gold 70% ถ้าเป็น VIP ได้ 80% คือได้ 8,000 บาทนะครับพี่ พี่เลือกได้เลยนะครับพี่ว่าพี่จะเอา 5,000 หรือว่า 8,000 เอา ถ้าเป็นผมผมเอา 8,000 นะครับผมเป็น VIP ครับพี่ทีนี้นะครับเพดานการจ่ายนะครับบริษัทมีตำแหน่งมีเพดานการจ่ายในโบนัสข้อนี้นะครับก็คือถ้าพี่เป็น silver เนี่ย บริษัทจะจ่ายสูงสุดไม่เกิน 120,000 บาทต่อเดือนนะครับเต็มที่ไม่เกินนี้นะ เห็นไหมครับพี่ทุกตำแหน่งมีเพดานหมดเลยนะ มาดู VIP กันเลยนะครับ VIP มีเพดานการจ่ายอยู่ที่ 1,200,000 บาท โอ้พี่ 1,200,000 บาทนะพี่อยากได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้แน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะโบนัสข้อนี้เขาไม่ตัดคะแนนพี่ทิ้งและเขานับลึกลงไปไม่จำกัดชั้นด้วยนะครับ องค์กรพี่จะเติบโตจากที่ไหนก็แล้วแต่ลึกลงไปจากที่ไหนส่งคะแนนถึงพี่หมดเลย และโบนัสข้อนี้ที่ดีที่สุดก็คือว่า เขาไม่ได้มองว่าพี่แนะนำหรือไม่นะครับคือใครแนะนำก็ได้นะครับ upline แนะนำอยู่ใต้ล่างพี่เขาก็นับให้พี่ เพราะโบนัสข้อนี้เขาไม่มองว่าใครแนะนำเป็นโบนัสที่เกิดจากองค์กรใต้ล่างของพี่อย่างเดียวเลยนะครับ ผมเรียกว่าเป็นโบนัสมหัศจรรย์เลยก็ได้นะครับมันให้เยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมาโบนัสข้อที่ 4 เป็นโบนัส matching นะครับ โบนัส matching คำนวณจากรายได้ balance ทีมของลูกหลานเหลนของเรานะครับ เมื่อกี้ผมอธิบายถึง balance ทีมใช่ไหม ถ้าสมมติว่าพี่แนะนำผมนะแล้วผมมีรายได้ balance ทีมกี่บาท พี่จะได้ 20% ของรายได้ผมชั้นลูกได้ 20% แต่พี่ต้องเป็น silver ก่อนนะครับถึงจะได้โบนัสข้อนี้นะครับเป็นตำแหน่งบอลจะไม่ได้นะครับ ถ้าผมได้ 10,000 นะครับพี่ก็ได้ 2,000 นะครับตรงนี้ถ้าผมได้เต็มที่คือ 1.2 ล้านล่ะครับ พี่ได้ 240,000 เลยนะเพราะว่า balance ทีมเขาจำกัดไว้ที่ 1.2 ล้านนะครับดังนั้นพี่จะมี โอกาสได้ 240,000 ต่อคนนะครับ Matching ได้ 20% ชั้นลูกนะครับ ชั้นหลาน 10% ชั้นเหลนอีก 5% นี่ฮะ matching ซึ่งโบนัสข้อนี้เป็นโบนัสข้อเดียวที่บริษัทให้เรารักษายอดนะ ถ้าไม่รักษายอดนะครับ เราจะไม่ได้โบนัสข้อนี้นะ แต่ว่าบริษัทก็จะจ่ายให้กับ upline เรานะครับ ที่เขารักษายอดอย่างเงี้ยอันนี้คือเรียกว่า roll up นะครับ โอเคโบนัสข้อที่5นะเรียกว่า all sale นะ all sale เนี่ยเป็นโบนัส รายไตรมาสนะครับ ก็คือ 4 เดือนจ่ายครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับตำแหน่ง CL7 per 5% แล้วก็ Diamond ขึ้นไปเนี่ย 6%นะครับ นี่ฮะอันนี้ก่อนเป็น CL นะครับ
อ่า
พี่ต้องเป็นตำแหน่ง VIP ก่อนเห็นไหมฮะ ถึงจะได้เป็น CL7 per ต่อไปเลยนะครับ ต่อมาก็คือโบนัสค่า key นะครับ ค่า key เนี้ยได้ 10% นะครับสำหรับตำแหน่ง VIP นะครับ หมายถึงว่าวันนี้พี่ซื้อของที่บริษัท แล้วพี่ก็แจงยอดให้ทีมงาน พี่ก็ได้ค่า key 10%นะครับ เป็นค่าบริหารจัดการนะครับ บริษัทก็ให้พี่เป็นสต็อกนะครับ ซื้อของมาสต็อกแล้วพี่ก็แจงให้ทีมงานนะครับ ก็นี่ครับโบนัสทั้งหมดแผนการตลาดทั้งหมดยูมีพลัสเนี่ยหน้าเดียวเองจบแล้ว ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีบอกว่าเฮ้ยต้องอะไรอีกมากมายเลยนะเนี่ยมีแค่นี้เอง แต่ว่าแค่นี้ก็จริงนะแต่ว่าจ่ายเยอะมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับโอเค ประมาณนี้นะพี่ปีเนาะพูดแผนจบแล้ว
จ้า